สนับสนุนโดยมากกว่าความผูกพัน ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันทุกวัน เพปทีน
อีซูซุ ดีแม็กซ์ รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
สินเชื่อรถแลกเงินผ่อนแสนละ ห้าสิบเก้า บาท หนึ่งในผลิตภัณฑ์ของตั้งหลัก มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
กลับเข้ามาช่วงนี้ค่ะ อย่างที่คุณบรรจงได้เกริ่นเอาไว้นะคะ
ครับ
ก็คือความเคลื่อนไหวของหัวหน้าพรรครักประเทศไทยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่วันนี้ออกมาเปิดโปง
อืม
เรื่องบ่อนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากก่อนหน้านี้เปิดโปงไปสองเครือข่ายใหญ่ แปด สาขาแห่งหนึ่ง สิบสี่ สาขาแห่งหนึ่ง
ครับ
จนกระทั่งวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายเป็นวันขีดเส้นทางเส้นตายที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้ตำรวจแต่ละสน.ส่งรายงานเข้ามาว่าไปตรวจสอบตามข้อมูลคุณชูวิทย์แล้วเจอบ่อนจริงหรือเปล่า
ครับ ช่วงนี้คุณชูวิทย์ออกสื่อบ่อยนะฮะ
ค่ะ
ผมเปิดดูทีวีมาหลายวันเนี่ยก็เจอคุณชูวิทย์ทุกวัน รวมถึงวันนี้เนี่ยบอกแถลงใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
เปิดแถลงในหัวข้อทำไมตำรวจไทยไม่เจอบ่อนและนักการเมืองบางคนทำไมถึงโง่เนี่ยฮะ
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยววันเดือนมกราคมนี้ภารกิจก็คือทำสงครามกับบ่อนเป็นหลัก แล้วเดี๋ยวกุมภาพันธ์จะเริ่มเรื่องใหม่ จะไปเริ่มทำสงครามกับกระบวนการค้ามนุษย์นะฮะมีนาคมก็ไปเรื่องอื่นแต่ว่ายังไม่บอกเรื่องอะไรแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องอบายมุข
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะวนกลับมาเรื่องบ่อนอีกนะฮะยังไม่รู้เดือนไหน
ค่ะ
วันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องบ่อนเนี่ยนะครับ ก็บอกนะฮะบอกว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามีบ่อนแต่ทำไมตำรวจเนี่ยไม่เจอพอไปเจอก็บอกเป็นบ่อนวิ่งบ้างละบ่อนการกุศลบ้างละบ่อนเฉพาะช่วงเทศกาลบ้างละ บ่อนเล็กบ่อนน้อยหนักๆเข้าก็บอกไม่มีบ่อนก็มีนะครับ
ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะฮะตัวเองมีอยู่ถืออยู่ แต่ว่าไม่ให้ตำรวจคนไหนทั้งสิ้นยกเว้น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ที่ทาง โฆษกของพรรคเพื่อไทยคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ออกมาพูดว่าคุณชูวิทย์เนี่ยออกมาพูดเรื่องบอลเนี่ยต้องการที่จะดิสเครดิตรัฐบาล คุณชูวิทย์บอกอย่าลืมสิหลายเดือนก่อนตัวเองเนี่ยเปิดเผยเรื่องบ่อนรัชดาตอนนั้นเนี่ย ก็มีการตั้งคำถามว่าตัวเองไป รู้เห็นเป็นใจกับทางรัฐบาลวางแผนกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมจะโยกย้ายพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วพอมาตอนนี้เนี่ยกลับมาหาว่าตนนั้นดิสเครดิตรัฐบาลอีก
ค่ะ
จะเอายังไงกันแน่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังดูนะครับเสียงคุณชูวิทย์นะฮะ
ว่ามีการท้าทายผม คุณคิดเหรอครับว่าคนอย่างผมเนี่ยไม่มีข้อมูล คุณคิดเหรอครับว่าบ่อนใหญ่อย่างผมเนี่ยจะถ่ายไม่ได้ บ่อนคลาสสิกทั้งหมด ผมถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านเปิดก็เปิดไป ผมก็ไปถ่ายอีก ตราบใดที่ท่านเอาชาวบ้านน้ำยอกเอาน้ำบง คุณเปิดอีกผมก็ถ่ายอีกเอาเอากันให้พอ คุณเปิดอีกถ่ายอีกเปิดอีกถ่ายอีกเปิดอีกถ่ายอีกเอา แน่จริงคุณเปิดแน่จริงผมก็ไปถ่ายอ่ะ และแน่จริงตำรวจก็บอกไม่มีเออเอากันให้พอ ถ้าไม่มี ผมไปถ่ายมา ตำรวจบอกว่าไอ้ที่นี่ไม่มี ขอโทษทีนะ คุณโง่เชื่อผมด้วยเหรอ ผมเรื่องอะไรไปบอกคุณเพราะผมบอกลอยๆการต่อสู้เรื่องอบายมุขต้องใช้อย่างชูวิทย์ ลูกล่อลูกชนลูกหลอกตำรวจมันไม่มีได้ยังไง ผมเรื่องอะไรไปบอกคุณผมบอกตอนก่อนผมบอกแค่สอเสือคุณยังหาเจอเลยบ่อนอยู่ไหนไอ้บ่อนวิว อันนี้ผมบอกว่าอยู่แถวแถวสถานทูตอยู่แถวแถวสนามไต้กอล์ฟคุณไปก็โง่ดิ แล้วเรื่องอะไรผมบอกถ้ามันจะเปิดจริงผมไม่บอกหรอก แต่รอมันเปิดก่อนไม่ดีเหรอก็คุณท้าผมไม่ใช่เหรอ นี่ไง ทำไมผมอ่ะ นี่ไง ใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะ นี่ไง ใหญ่พอไหม หน้าคุ้นคุ้นไหม คุณคุณฝ้าคุณคุณพรม โต๊ะสีเดียวกันเก้าอี้เดียวกัน ผมไม่บอกเราที่ไหนเดี๋ยวคุณไปหาเจออีก นี่มันยังไงเนี่ยมันหน้าตามันทำไมมันฝ้ามันเหมือนอะไรมันเหมือนกันยังไงไม่รู้ ไม่บอก เดี๋ยวรู้ข้อมูลผมหมดเดี๋ยวรู้ทันผมอีก เหตุที่ผมไม่บอกผมก็มีวัตถุประสงค์ในการทำงานเหมือนกันไม่ได้เอาไว้ แบล็กเมย์ไม่ต้องห่วง ผมไม่มีอะไรแบล็กเมย์เพราะผมไม่มีนอกมีใน แต่ครั้งเนี้ย ครั้งสุดท้าย พอแล้ว ผมไปทำอย่างอื่นบ้าง ผมคิดว่า คนเดียวกับที่ผมจะคุย และจะให้ข้อมูลอันเนี้ย คนเดียวเท่านั้น คนนี้ชื่อผบตรเพียวพันธ์ดามาพงศ์ ผมจะไม่คุยกับคนอื่นเด็ดขาด เอาผมไปฆ่าไปแกล้งที่ไหนผมก็ไม่คุยผมไม่ให้ข้อมูลเด็ดขาด ผมเรียกร้องคุยกับผบตรท่านเดียวเท่านั้นและข้อมูลท่านเนี้ย เอาไปเลย แต่ผมไม่ทำเป็นเล่นลิเกส่งไปให้ผบชนผบชนนี่มันบ่อนเล็ก อ๋อมันมีเหมือนกันแต่มันปิดไปแล้วมึง แล้วก็ไปให้ลูกน้องทำเป็นส่งรายงานมา ผมเล่นลิเกไม่เป็นเล่นละครตบตาไม่เก่ง แต่ข้อมูลผมมี ถ้าเอา ผมไม่ให้ ผมให้คนเดียว
แล้ววันนี้เนี่ย
อย่าง อย่างที่ยืนยันจริงๆคุณบรรจงค่ะว่าไม่ยอมให้ใครขนาดวันนี้ให้สื่อดูยังให้ดูแวบๆเลยยกขึ้นยกลง
ครับ แต่ว่าสื่อก็พอจะเห็นแหละภาพที่คุณชูวิทย์เอามาแสดงให้เห็นวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเป็นภาพของสถานที่พนันแห่งหนึ่งแต่ว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็อยู่ในห้องโถงขนาดใหญ่สภาพโต๊ะเก้าอี้ ยังไม่แกะพลาสติกออกเหมือนยังไม่ได้เปิดอะนะฮะแล้วก็รูปของตู้
ค่ะ
slot machine เนี่ยเรียงรายเต็มไปหมดนะครับสภาพใหม่เอี่ยมแต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าฝ้าเพดานมีลายสีฟ้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็พรมเนี่ยนะฮะคือคุณชูวิทย์เอารูปของบ่อนรัชดาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเอามาแฉแล้วก็ถูกปิดไปแล้ว
ค่ะ
เอามาเปรียบเทียบกัน บอกว่าเนี่ยดูไหมคุ้นๆไหมคล้ายๆไหม
เหมือนมากแบบแปลนทุกสิ่งอย่าง
อ่า แล้วคุณชูวิทย์บอกว่าบ่อนแห่งนี้เนี่ยกำลังจะเปิดในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองระบบ เนี่ยฮะ
อืม ค่ะแล้วข้อมูลที่ ที่มีอยู่ณขณะนี้คุณชูวิทย์จะให้ผบตรคนเดียวต้องเชิญคุณชูวิทย์ไปคุยด้วย
ครับ
ว่าอย่างนี้นะคะขณะที่ผบชนค่ะพลตำรวจโทวินัยทองสองบอกว่าตอนนี้กองบังคับการตำรวจนครบาล หนึ่งถึงเก้า ได้รายงานการตรวจสอบเข้ามาแล้วแต่ตัวของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังไม่ได้อ่านสรุปผลรายงานการตรวจสอบตอนที่ผู้สื่อข่าวไปคุยด้วยนะคะจึงยังไม่สามารถให้รายละเอียดเจาะจงในเชิงลึกได้ คุณวินัยนั้นบอกว่าข้อมูลที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดก็ถือเป็นเรื่องดีค่ะแต่จะมาบอกว่าให้ข้อมูลขนาดนี้แล้วทำไมตำรวจไม่ไปจับก็เพราะว่าทำเป็นข่าวครึกโครมใครมันจะมาอยู่ให้จับผมไม่อยากให้มาพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวถ้าไม่ทำหรือไม่ไปจับก็ว่ากันไปอย่างแต่ก็ยืนยันว่านครบาลนั้นถือเป็นนโยบายหลักค่ะในการปราบปรามบ่อนการพนัน
ครับ รายงานข่าวนะครับบอกว่าข้อมูลบ่อนพนันที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดโปงครั้งนี้ว่าจะมีการเปิดในต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ เป็นบ่อนขนาดใหญ่เนี่ยเดิมทีเนี่ยสถานที่เป็นสตูดิโอของ production house ผลิตรายการทีวีชื่อดังแห่งหนึ่งแต่ว่าย้ายออกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
มีภรรยาอดีตนายตำรวจระดับสูงเคยพานายทุนต่างชาติรายใหญ่มาดูสถานที่ ซึ่งการตรวจสอบและรายงานผลการตรวจสอบของสน.พื้นที่วังทองหลางแล้วก็บกน.สี่พบว่ามีการปรับปรุงเตรียมสถานที่ไว้จริงแต่ยังไม่เปิดเล่นการพนันแต่อย่างใด ส่วนลายแทงบ่อนอีกแห่งในพื้นที่สน.โชคชัยที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉนะฮะเป็นของนักธุรกิจที่เป็นคู่แข่งแล้วก็เป็นไม้เบื่อไม้เบาในวงการอาบอบนวดในสมัยก่อนของคุณชูวิทย์นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนที่วิ่งเต้นเปิดบ่อนเนี่ยก็มีการอ้างอดีตนายตำรวจใหญ่ระดับนายพลอักษรย่อจอจาน นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลรายงานข่าวนะครับ
ค่ะ มาที่รองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงค่ะวันนี้เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดในสถานบริการพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนอกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีตัวแทนจากสถานบริการเข้าร่วมกว่าพันคนนะคะวันนี้คุยกันที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตคุณเฉลิมบอกว่ากรุงเทพกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกระบุไปแล้วว่าปัญหายาเสพติดนั้นรุนแรงที่สุดตัวคุณเฉลิมเองก็มีข้อมูลเป็นระยะว่าในบางพื้นที่ในสถานบริการบางแห่งมีการตั้งโต๊ะขายยาทั้งยาไอซ์ยาบ้าถ้านับจริงๆทั้งกรุงเทพคุณเฉลิมบอกว่ามีสถานบันเทิงกว่า
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย แห่งแต่ว่าจดทะเบียนถูกต้องเพียงหกร้อยแห่งเท่านั้นดังนั้นจึงต้องจัดการให้ถูกต้องโดยให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วจากนี้ไปก็ขอความร่วมมือจากผู้ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ทั้งหมดทั้งตำรวจทั้งทางกระทรวงมหาดไทยทั้งทางปปส.ทั้งตัวแทนจากสถานบริการทั้งหลายว่าให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันแจ้งเบาะแส ถ้าหากมีหลักฐานว่าตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องจะให้ผู้บังคับบัญชาจัดการอย่างเด็ดขาด แล้วผมจะด่าออกโทรทัศน์ประจานด้วยว่ามีตำรวจเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะเพราะว่ามีนักข่าวมาสัมภาษณ์ทุกวันอย่างพื้นที่สน.ห้วยขวางคุณเฉลิมบอกว่าให้ผู้กำกับไปดูแลแถวรัชดาซอยสองซอยสี่สน.สำเรย์สน.บุพารามในพื้นที่นครบาลแปดก็ขอให้ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบประชุมลูกน้องบ่อยๆรวมไปถึงสน.พลับพลาชัยหนึ่งกับสองด้วย
ครับ เอาจริงเอาจังเลยนะฮะเรื่องของ การปราบปรามยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องคดียาเสพติดก็ความคืบหน้าในกรณีที่มีการยึดยาเสพติดมูลค่านับพันล้านเนี่ยนะครับแล้วก็หนึ่งในผู้ร่วมขบวนการก็มีทหารสองนายนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือจ่าสิบเอกวีนัทศรีใจหรือว่าจ่าซิบ ทหารสังกัดกองพันทหารช่างที่สามศูนย์สองค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับได้ เดินทางไปยังศาลอาญารัชดานะครับเพื่อที่จะ ขออนุญาตต่อศาลนะครับยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา สิบสอง วันนับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เพราะว่าต้องมีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมอีก สิบ ปากนะครับแล้วก็ขอคัดค้านการประกันตัวด้วย เพราะว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาร้ายแรงโทษสูงเกรงว่าจะหลบหนีนะครับ
ค่ะ
ที่สุดแล้วศาลก็ได้มีการอนุญาตให้ฝากขังได้นะครับแล้วก็ถูกนำตัวไปควบคุมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ค่ะ พูดถึงเรือนจำต่างๆตอนนี้ก็มีแนวคิดในเรื่องของการแยกผู้ต้องขังที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดออกมา
ครับ ครับ
ทางกรมราชทัณฑ์ก็รับลูกอยู่นะคะโดยรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณกอบเกียรติกสิวิวัฒน์ค่ะบอกว่าตอนนี้สั่งการไปยังผู้บัญชาการเรือนจำความมั่นคงสูงเช่นเรือนจำกลางบางขวางเรือนจำกลางเขาบินจังหวัดราชบุรีเรือนจำกลางคลองไผ่ที่นครราชสีมาเรือนจำกลางคลองเปรมและทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางให้จำแนกผู้ต้องขังที่มีพฤติการเป็นนักค้ายาเสพติดรายสำคัญรวมๆกันแล้วประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน ไปคุมขังในแดนความมั่นคงสูงภายในเรือนจำกลางเขาบินซึ่งขณะนี้ได้ติดตั้งเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือเสร็จแล้ว จากนั้นเรือนจำความมั่นคงสูงที่กระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆอีก เจ็ดถึงแปด แห่งไม่ว่าจะเป็นที่พิษณุโลกระยองอยุธยานครศรีธรรมราชหรือที่เชียงใหม่ก็จะให้จัดแดนยาเสพติดขึ้นในทุกเรือนจำเพื่อใช้คุมขังนักโทษคดียาเสพติดแยกจากนักโทษคดีอาญาอื่นเพื่อป้องกันไม่ให้นักโทษคดีทั่วไปมาทำหน้าที่เป็นซามูไรรับจ้างเดินยารับซุกโทรศัพท์มือถือและสิ่งของต้องห้ามที่ใช้ในการกระทำผิดของนักค้ายารายสำคัญ
อืม ครับ
นอกจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้คุมเปลี่ยนเครื่องแบบคนที่จะเข้าออกในเรือนจำต้องไม่ใช้เครื่องหมายที่เป็นโลหะ จะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดมาตรฐานเดียวกับการเข้าออกสนามบินและจะห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่นำสิ่งของและอาหารทุกประเภทเข้าไปในเรือนจำเด็ดขาดคือจะกลายเป็นการเข้าเวรแบบมือเปล่าในช่วงที่ผ่านมาเวลาผู้คุมเข้าปฏิบัติหน้าที่ในเรือนจำยังมีการหิ้วถุงเข้าไปบ้างโดยบอกว่าเป็นถุงข้าว
อืม ต่อจากนี้ไปห้ามหิ้วอะไรเข้าไปเด็ดขาดเออ
ห้ามเลยต้องมือเปล่าเท่านั้นค่ะ
ครับ อ่ะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับมาที่เรื่องของการแต่งตั้งบุคคลกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนี้มีบุคคลที่ได้รับการมอบหมายงานสำคัญท่านหนึ่ง โอ้สำคัญมากเลยงานนี้นะครับเพราะว่าเป็นงานที่ต้องเข้าไป ดูแลประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะ ดูแลปัญหาของกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะครับที่เข้าไปรีดไถ
ค่ะ
เข้าไปเรียกค่าคุ้มครองบรรดาวินรถจักรยานยนต์ทั้งหลาย
โอ้
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีการร้องเรียนกันมานานนะครับและวันนี้เนี่ยทางกลุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้างในกรุงเทพและปริมณฑลหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยก็ไปร้องขอความเป็นธรรมกับทางรัฐมนตรีคมนาคมท่านใหม่คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มมีอิทธิพลทหารตำรวจเนี่ยเข้ามาเก็บค่าคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดฮะทางรัฐมนตรีคมนาคมแต่งตั้งให้คุณวันอยู่บำรุงลูกชายของคุณเฉลิมเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการคมนาคมอยู่
ค่ะ
ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่งตั้งให้มาคุมเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลที่ไปเรียกค่าคุ้มครองวินรถจักรยานยนต์นี่ฮะ
ค่ะ อื ม
ท่านจารุพงศ์ก็ให้เหตุผลนะฮะบอกว่าที่แต่งตั้งคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยเพราะว่า ก็มีพ่อเป็น รองนายกดูแลสำนักงานตำรวจอยู่แล้วน่าจะประสานกับตำรวจได้ง่ายนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนเรื่องของทหารนอกรีตเนี่ยเดี๋ยวจะประสานกับทางพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีกลาโหมให้ช่วยดูแลหน่อย
ค่ะ
นะฮะ
คุณจารุพลบอกว่ายืนยันจะแก้ปัญหาต่างๆให้เรียบร้อยที่สุดเพราะคะแนนเสียงพรรคเพื่อไทยก็มาจากกลุ่มคนเหล่านี้ดังนั้นจะไม่ทอดทิ้งเด็ดขาด
ครับ โอ้ คุณวันก็
งานสำคัญ
งานหนักเลยทีนี้ มีวินมอเตอร์ไซค์เยอะเลยนะฮะในกรุงเทพนี่นะฮะ
ค่ะ มีความคืบหน้าเรื่องเอ่อคดีปล้นทรัพย์บ้านของนักธุรกิจเสื้อผ้าบ้านคุณนนทิวันมุกกระโทกค่ะเหตุการณ์ปล้นที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวานนี้คุณนนทิวันไม่อยู่บ้านออกจากบ้านไปทำธุรกิจแล้วคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็มี
ครับ อืม
แม่บ้านเป็นสาวใช้ชาวลาวคนหนึ่งมีคุณแม่ของคุณนนทิวันอยู่ดูแลลูกอีกสองคนให้คุณนนทิวันอยู่ปรากฏว่าคนร้ายสองคนที่เข้ามากวาดทรัพย์สินไปได้ถึงล้านห้าแสนบาทแล้วจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเบื้องต้นก็เห็นรถตู้สีบรอนเงินคันต้องสงสัยเมื่อครู่นี้
ครับ
ว่าเป็นรถที่คนร้ายใช้นะคะแต่วันนี้เมื่อมีการตรวจสอบทะเบียนที่เห็นจากกล้องวงจรปิดแล้วกลับพบว่ารถตู้คันนี้ติดทะเบียนปลอมค่ะ เป็นรถตู้ที่ถูกแจ้งหายเอาไว้แล้วคนร้ายก็นำทะเบียนมาติดใช้ก่อเหตุ อีกอย่างหนึ่งที่ไปตรวจสอบก็คือเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านที่น่าสงสัยเพราะว่ามีการปล่อยรถตู้เข้ามาโดยที่ไม่มีการแลกบัตร ไม่มีการบันทึกการเข้าออกใดๆเกิดขึ้นนะคะอีกด้านหนึ่งที่สงสัยอยู่ว่ามีรปภ.หมู่บ้านคบหากับแม่บ้านชาวลาวนางสาวไมวรรณเสนจนสามารถเข้านอกออกในในบ้านได้ตอนช่วงน้ำท่วมก็เคยมาอาศัยอยู่จนรู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านดีรปภ.คนนี้ก็ปฏิเสธว่าไม่รู้เห็นช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยไปนอนอยู่บ้านกับภรรยา
ครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็บอกว่ากำลังรอผลการตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐาน ที่เก็บลายนิ้วมือแฝงและร่องรอยที่คนร้ายทิ้งไว้เยอะเหมือนกันในที่เกิดเหตุนะคะน่าจะทราบผลภายในเจ็ดวันแต่ว่าเจ้าของบ้านคุณนนทิวันก็ยังสงสัย อยู่แค่สองกลุ่มคือ เอ่อรปภ.ที่คบหากับแม่บ้านสาวชาวลาวกับกลุ่มคนสวนที่มาติดตั้งสปริงเกอร์
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่นะฮะคดีนี้นะครับ
ค่ะ
มาดูบรรยากาศที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหน่อยนะครับวันนี้เขามีการ แข่งขันกีฬาชนโคกันนะฮะแต่ว่าดูเหมือนกีฬาชนิดนี้เนี่ยพอมีการแข่งขันกันก็พูดถึงเรื่องของการวางเดิมพันกันเป็นหลัก
อืม
เพราะว่าชนโคแต่ละทีเนี่ย เขาบอกวางเดิมพันกันหลักล้าน แล้วการชนโคครั้งนี้เนี่ยนะฮะที่จัดขึ้นที่สนามกีฬาชนโคบ้านทุ่งโพอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าคู่เอกนะฮะ เป็น ผู้ท้าชิงเนี่ยชื่อว่าโคขาวน้องกิ่งทองน้อย ของเด็กชายยูฟ่าบ้านท่าบอนมาจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ผู้ท้าชิงระยะหลังเนี่ยกำชัยมาตลอด แล้วครั้งนี้เนี่ยวางเดิมพันกันสูงนะครับในสนามเนี่ยสองแสนแต่เขาบอก นอกสนามเนี่ยวางเดิมพันกันข้างละสามล้าน
ค่ะ
รวมเป็นหกล้านบาท
อืม
เพื่อที่จะมาต่อกรกับโคโนดก้องแก๊งของนายบ่าวบ้านเขาแก้วอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชโอ้โหตั้งชื่อโคซะก้องแก๊งเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้นี่โคโนดก้องแก๊ง
เนี่ยฮะ โคโนดก้องแก๊งนี่เป็นแชมป์แชมป์เก่งใหญ่
โอ้โห
โคขาวน้องกิ่งเป็นแชมป์เก่งเล็ก เป็นโคเงินล้านทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
เดิมพันในสนามสองแสนนอกสนามเนี่ยรวมกันสองข้างหกล้าน
อือหือ
โอ้โห ปรากฏว่า ผลการแข่งขันออกมา วัวตัวสีดำชนะ
โคโนดก้องแก๊งโอ้ไม่ก้องแก๊งเหมือนชื่อสิ
เออ นี่เอาเขามางัดกัน
มามาโคโนดก้องแก๊งมาจากบ้านเขาแก้วอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
โคขาวน้องกิ่ง มาจากบ้านท่าบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา อืม
นี่เขาวางเดิมพันกันเป็นล้านนี่โอ้โห
ค่ะ
คือ มันเป็นบ่อนหรือเปล่าเนี่ย เขาถือเป็นบ่อนหรือเปล่าเหมือนบ่อนชนไก่อะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจว่ามีกฎหมายควบคุมอะค่ะ
อืม
เปิดใหญ่ขนาดนี้ก็คงจะคงจะมีการดูแลโอ้โหแล้วคนเข้าไปดูในสนามยิ่งต้องวิ่งกันเปิดเปิงเลยนะ
ครับ
อืม
เอาละฮะ
หกล้านทีเดียวนะคะชนโค เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะกลับมาช่วงหน้าช่วงสุดท้ายเก็บตกจากเนชั่นภาคค่ำค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยให้คุณเต็มกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ ใหม่ พี ที ที Performa Super Synthetic เอ พี ไอ เอส เอ็น จากปตท.ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า สามร้อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
เรื่องของพรกกู้เงินสี่ฉบับเนี่ยนะครับความจริงเขามีการบรรจุในวาระการอภิปรายพิจารณาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์นำโดยคุณกรณ์จาติกวณิชนะครับก็นำรายชื่อของสสประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดรายชื่อเนี่ยไปยื่นต่อประธานสภาคือคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะครับบอกว่า
ค่ะ
ให้นำเรื่องนี้ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการออกพรก สองฉบับก็คือพรกให้อำนาจกระทรวงการคลังเนี่ยไปกู้เงินเพื่อนำมาบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตประเทศนี้วงเงิน สามจุดห้า แสนล้านบาท
ค่ะ
กับอีกฉบับหนึ่งคือพรก บริหารหนี้เงินกู้คือโอนเงินจากกองทุนฟื้นฟูเนี่ยไปสู่ แบงก์ชาติ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทบอกว่า
โอนหนี้อ่าค่ะ
พรกสองฉบับนี้เนี่ย เป็นการออกพรกที่ผิดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะฮะ ก็บอกว่าไม่ไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรถึงต้องไปออกพรก ดังนั้นเนี่ยให้คุณสมศักดิ์นำเรื่องนี้ดำเนินการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้วินิจฉัยหน่อยว่าผิด ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่หรือไม่
ค่ะ
คุณสมศักดิ์บอกจริงๆเนี่ยจะอภิปรายกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็อภิปรายทั้งหมดสี่ฉบับนี่นะฮะแต่พอสองฉบับนี้ถูก
ค่ะ
ทางประชาธิปัตย์ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ย ก็ต้องรอดูว่ายื่นชอบไหมถ้ายื่นชอบแล้วศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องรับคำร้องไว้แล้วก็ต้องหยุดการอภิปรายพิจารณาไปก่อน
ค่ะ
เพื่อรอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรกหนึ่งในสองที่ฝ่ายค้านยื่นเรื่องนี้เกี่ยวกับน้ำอยู่เรื่องหนึ่งก็เลยทำให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลเนี่ยบอกว่ากังวลเลยเพราะมองว่าพรกนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องนำมาใช้แก้ไขปัญหาให้ประชาชนปีนี้ก็ดูสถานการณ์น้ำจะมามากถ้าล่าช้าไปเกรงว่าจะเกิดผลกระทบได้
ครับ
ค่ะเรื่องน้ำค่ะวันนี้ผู้ว่ากทมหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร บอกว่าสำนักการระบายน้ำเสนอแผนในการขุดลอกคูคลองลอกท่อเพื่อเปิดทางน้ำไหลป้องกันน้ำท่วมในปีนี้แล้วเริ่มดำเนินการตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมากำหนดเสร็จสิ้นประมาณสิงหาคมถึงกันยายนนี้แต่ก็มองกันอีกว่าปีนี้ฤดูฝนกับน้องน้ำคงจะมาเร็วกว่าปกติเฉพาะแค่มกราคม น้ำฝนก็มีปริมาณมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรแล้วสูงกว่าปกติที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตรที่ประชุมจึงมีมติให้เร่งดำเนินการเรื่องการขุดลอกคูคลองเร็วขึ้นโดยเฉพาะในคลองหลักๆต้องแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะคะซึ่งกองทัพบกก็จะเข้ามาสนับสนุนการทำงานของกรุงเทพมหานครในการขุดลอกคูคลองจำนวน ยี่สิบเก้า คลองด้วยงบประมาณ หกสิบเจ็ดล้านห้าแสนบาทรวมถึงงบประมาณที่รัฐจัดสรรเพิ่มให้อีก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทในการขุดลอกคูคลองใน ยี่สิบหก เขตจำนวน สามร้อยสี่สิบเจ็ด คลองซึ่งสำนักการระบายน้ำก็จะไปทบทวนแผนในการขุดลอกคูคลองให้ชัดเจนไม่ให้มีการซ้ำซ้อนกับที่กองทัพบกจะเข้ามาดำเนินการค่ะ
เอามาดูภาพเหตุการณ์ที่ต่างประเทศกันบ้างนะครับคุณมาพรคุณผู้ชมฮะเป็นภาพ
ค่ะ
เหตุการณ์รถชนกันหลายคันนะครับที่บนถนนไฮเวย์ของรัฐฟลอริดาในสหรัฐอเมริกานะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณถนนไฮเวย์พิวอัพนะครับตอนใต้ของเมืองเกนส์วิลล์อยู่ในรัฐฟลอริดานี่นะครับรถยนต์ห้าคัน แล้วก็รถแทรกเตอร์อีกหกคันชนกันโอ้โหเขาเรียกว่าชนกันแบบวินาศสันตโลอะ
อืม ค่ะ
แล้วสภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะพอชนกันเสร็จปั๊บ มันก็เกิดไฟลุกไหม้นะครับ นี่ฮะสภาพรถนี่อยู่ในสภาพที่เหลือแต่ซากเลย
เสียหายเสียหายทั้งหมดเลย
ครับแล้ว เจ้าหน้าที่บอกว่าการจราจรนี่เป็นอัมพาตไปโดยทันทีนะครับ ล่าสุดหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสิบรายบาดเจ็บอีกอย่างน้อยสิบแปดรายด้วยกัน
ค่ะ
สาเหตุนี้ยังไม่ทราบนะฮะว่าเกิดจากอะไรรถคันไหนเป็นต้นเหตุอย่างไรนะครับ
ค่ะ
แต่บนถนนไฮเวย์เนี่ยคือใช้ความเร็วสูงอยู่แล้ว พอเวลา
อืม
มีการชนกันสักคันหนึ่งเนี่ย คันที่ตามตามมาอาจจะเบรกไม่ทัน
ค่ะ
แล้วก็ชนกันต่อเนื่องกันแบบนี้
สิบเอ็ดคันเลยนะคะ
ครับ
เออแต่แปลกอยู่ว่ามีแทรกเตอร์อยู่หกคันด้วย มีแทรกเตอร์บนไฮเวย์ด้วย
รถแทรกเตอร์ใช่ไหม
โอ้
อืม เอาละฮะ
ทั้งหมดนี้ก็คือเก็บตกจากเนชั่นภาคค่ำวันนี้นะคะเดี๋ยวพบกับคุณบรรจงและดิฉันอุมาพรอีกครั้งในช่วงเวลาของลุยข่าวร้อนสี่ทุ่มโดยประมาณช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เกษตรกรเพชรบูรณ์อ่วม ราคาหอมแดงกระเทียมตกต่ำสุดในรอบ สิบ ปี เหลือกิโลกรัมละ หกถึงแปด บาท จาก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท วอนรัฐหามาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจังหวัดบุรีรัมย์เรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนโครงการรับจำนำมันที่จะเริ่มดีเดย์หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ ชี้ควรเพิ่มวงเงินรับจำนำเป็นกิโลกรัมละ สาม บาท หรือจ่ายชดเชยให้เกษตรกรที่ขายได้ราคาต่ำ ขู่รวมพลบุกทำเนียบหากไม่เร่งช่วยเหลือแก้ปัญหาตกต่ำ จังหวัดพิษณุโลกจัดพิธีลงนามข้อบันทึกตกลงประกาศเจตนารมณ์เพื่อแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกกับนายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวม ยี่สิบแปด หน่วยงาน ตำรวจศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติตำรวจภูธรภาคสองรวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวเกาหลีเก้าคนตั้งศูนย์แบงกิ้งบางละมุงชลบุรีหลอกเพื่อนร่วมชาติให้โอนเงินเข้าบัญชีตนคาดว่าค่าเสียหายมูลค่าหลายล้านบาท